ขณะนี้เวลา 5 โมง 47 เริ่มตอนบ่ายก็ได้ห้องนอน ได้ห้องนอนสามห้อง เดินท่อ ยังไม่ได้ดึงสาย ห้องน้ำสองห้อง ห้องน้ำสองห้อง ห้องน้ำห้องที่สอง แต่ว่าเมนยังไม่ได้เดิน อันนี้ห้องนอน ห้องนอนห้องที่สอง นี่ห้องนอนห้องที่สาม เหลือห้องโถง ห้องโถงยังไม่ได้เดิน ก้ามปูสี่ก็หมดแล้ว อันนี้ห้องครัว อันนี้ก้ามปูสี่หมด อันนี้ก้ามปูสี่หมด ผมก็เลยเอาท่อหกหุ่น เอาก้ามปูหกหุ่นแล้วก็ตัดท่อหกหุ่นเป็นป้องป้องป้องเล็กๆอ่ะ แล้วก็ร้อยใส่ท่อสี่หุ่น มันก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้โซโล่คนเดียว เดินท่ออย่างเดียว พรุ่งนี้ดึงสาย โอเค